มีงานประจำก็ทำงานประกันชีวิตได้ สวัสดีค่ะ ดิฉันกัญจนะจอมคำผู้จัดการภาคสาขาพันนานิคม บมจ.ไทยประกันชีวิตค่ะจำได้แม่นว่ามีน้องสาวท่านหนึ่ง มีอาชีพรับราชการครู แต่ว่าน้องโชคร้ายไปค้ำประกันให้กับญาติ หลังจากนั้นญาติไม่มีความสามารถในการผ่อนชำระหนี้ เพราะฉะนั้นนะคะภาระหนี้สินทั้งหมดนะคะ ซึ่งหลายแสนมากตกมาอยู่ที่น้องซึ่งเป็นผู้ค้ำประกันวันๆนะคะ น้องจะไม่ค่อยมีสมาธิในการทำงาน คิดนู่นคิดนี่อายคนบ้างทำยังไงถึงจะมีเงินไปใช้หนี้คิดมากคิดหนักถึงขนาดอยากฆ่าตัวตายเล่าให้พี่อ้อฟังว่าพี่หนูอยากฆ่าตัวตายอย่างนั้นอย่างนี้ พี่อ้อก็เลย เอาอย่างนี้ไหมเข้ามาเราทำงานประกันกับพี่ไหมน้องก็ปฏิเสธนะคะ ด้วยเหตุผลหลากหลายนานาประการนะคะ อย่างแรกเลยน้องบอกว่าหนูไม่เก่งเหมือนพี่อ้อหนูคงทำไม่ได้ และที่สำคัญเลยเกรงว่างานประกันจะกระทบต่องานสอนของน้อง ซึ่งน้องรักอาชีพนี้มาก จนกระทั่งวันหนึ่งพี่อ้อได้ขอให้น้องมาช่วยงาน Thank you Party เชิญให้น้องมาช่วยรับลงทะเบียน แล้วก็ดูแลแขกผู้มีเกียรติในงานด้วย ปรากฏว่าหลังจากฟังบรรยายเรื่องของคุณค่าการทำประกัน คุณค่าของการออมเงิน แล้วก็สวัสดิการต่างๆทำให้น้องตัดสินใจว่าหนูขอเข้ามาเรียนรู้กับงานของพี่ได้เรียนรู้หลักสูตรแรกของบมจ.ไทยประกันชีวิตของเราก็คือการอบรมตัวแทนใหม่ ซึ่งหลักสูตรนี้ก็จะให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของความก้าวหน้าในงาน สินค้าน่ารู้ รวมไปถึงความก้าวหน้าในงานประกันด้วย หลังจากที่น้องได้เข้าสู่หลักสูตรต่างๆ ภายใน สาม เดือน น้องสามารถขึ้นตำแหน่งผู้บริหารหน่วย ผู้บริหารศูนย์และที่สำคัญสิ่งที่น้องต้องการที่สุด และสามารถช่วยชีวิตน้องได้ดีที่สุดก็คือรายได้ค่ะ ภายใน สาม เดือน น้องรับรายได้มากถึง หนึ่งแสน บาท ย้ำนะคะ หนึ่งแสน บาทกับคนที่มีภาระหนี้สินมากมาย จะมีคุณค่ามาก เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้ถ้าท่านใดมีภาระหรือถึงไม่ได้มีภาระแต่ ต้องการมีรายได้เสริมตัดสินใจเข้ามาเรียนรู้กับงานประกันดูนะคะเผื่อวันหนึ่งท่านจะได้มีเงินดีชีวิตดีมีสุขภาพที่ดีอะไรอะไรที่ดีๆจากงานประกันชีวิตลองตัดสินใจดูนะคะถึงจะมีงานประจำแต่ก็ทำงานประกันชีวิตได้จริงๆค่ะสวัสดีค่ะ